สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ironsight นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีใน Steam นะเป็นเกมเก่าเลยนะก็วันนี้เราจะมาลูบคมผู้เล่นเก่ากันนะครับเก่ากว่ากูเปล่าไหนลองมาดูกันหน่อยซิ โอเคนะผมก็อันนี้ก็ ID ใหม่เนาะเพราะว่า ID เก่าก็ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีอีกแล้วนะ ID เก่าก็เล่นไปไม่กี่เกมหรอก4เกมได้ ID ใหม่เนาะ4เกมเวล5ก็คิดดูแล้วกัน โอเค เดี๋ยวตัดไปเจอกันที่ห้องเลยผมก็ไม่แน่ใจว่ารอห้องนานไหมนะเพราะว่าผมไม่ได้ เล่นโหมด Deathmatch นะเพราะผมไม่ชอบโหมดยึดจุดอะผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะผมชอบพวกโหมด อันนี้อะไรเนี่ย Battle Solo ไม่เอา ไอ้นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้การเกมอ๋อการเกม รู้อยู่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวระหว่างเลือกห้องก็รอไปแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดู นี่นะครับก็มีของอยู่ประมาณนี้นะของแต่งปืนอันนี้ก็เป็นเป้า อันนี้ก็เป็นพวก scope นะ scope ของแต่งปืนใส่ได้ทั้งหมด2ชิ้นนะครับเกมนี้ อันนี้ก็ ตุ้งติ้งแต่ผมใส่ไม่ได้นะพอดีว่าไม่มี ไอ้นี่ที่แขวนนะ มันเลยใส่ไม่ได้ นี่นะถ้าเกิดใส่ไปมันต้องซื้อนะ อ้าวได้แล้วเหรอ โหมดไหนนี่ ดาวเทา ไหนดูหน่อยซิมีใครให้เรารูปคมมั่งยศ อะไรวะยศเพชรใน PB มันจะเรียกว่ายศเพชรนะเกมนี้เรียกยศเดียวกันกับ PB นะครับหรือ Point Blank นั่นแหละนะครับ เกมนี้เรียกยศเดียวกันนะเพราะฉะนั้น เราจะมารูปคมยศเพชรกันนะเพชรกันจัดหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ อ๋อมาถึงเพชรกันจัดมาก่อนเลยมีเพชรกันจัดอยู่ฝั่งเดียวนะฝั่งนู้นนะ ฝั่งเรามี1ดาวนะอ้าวนี่ยึด point เหรอไม่ใช่ยึด point นี่หรือว่ายึดจุดจุด A กับจุด B ไม่ได้ยึด point นะเกมนี้มีเหนื่อยนะเวลาวิ่ง ปืนนี้นะคิด SV นะเป็นปืนที่โกงมากใครที่ เล่นนะก็แนะนำให้ ซื้อมาใช้ได้นะ
Advised, new secure point activated.
ยึดธง แตก ตกใจใครว่าเมื่อกี้นี้ ทำไมเมาส์มันดูช้าๆอย่างว่าผมคิดไปเองวะเพราะว่าผมปกติเล่นเมาส์เร็วนะเกมแนวนี้ต้องเล่นเมาส์เร็วนะครับ เอาแล้วก็นี่เนี่ยยึดจุดอยู่นี่ไงทำไมมันถึงไม่ขึ้น เมาส์ช้าจังวะ แต่อนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ 10.1 อันเนี่ย เป็น2แล้วกัน เอ้ยกดผิด โอเคมันจะมึนๆหน่อยนะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบดูอะไรที่มันช้าๆแต่พอดีว่าผมเล่นเกมแนวนี้ต้องเล่นเมาส์ไวนะถ้าเกิดเล่นเมาส์ช้าแล้วเราจะยิงไม่โดน และปืนคิดด้วยนะเมาส์ช้ายิงไม่โดนไม่แน่นอนนะเพราะว่ามันต้องรูด โอ้ยแม่งเอ้ยไอเช่นนี่มัน โอ้โห แม่งใช้สไน DMR ยิงหัวกูแตกเลย บางอาจมากใช้ DSR ใครวะ ปล่อยเพื่อนเรายึดพอยต์ไปแล้วกัน
Be advised, new secure point activated.
ผมคิดว่าจะสู้ปืนคิด SV ผู้นี้ได้งั้นเหรอ กูเจอแล้วยศดอกขอรูปคมหน่อยยศเพชรเจอแล้วยศเพชรขอรูปคมหน่อย ขอคมงามๆหน่อย เอาเพชรกูแตกไปแล้ว ขอรูปคมงามๆหน่อยฮะยศเพชรเหรอเพชรแค่ไหนกันเชียวว่าเพชรกันหยัดหรือเปล่า ใครแบบ อะไรอะไรอะไรฮะอะไรอะไร เอากระสุนหมดกระสุนหมด <laughs> กระสุนหมด <laughs> โอ้ย มัวแต่รูปคมยศเพชรเป็นไงล่ะ เฮ้ยใครวะใครยิงอะไร ปืนใครวะกระหลัวที่ผ่านเลยใครเอา K2 มาเนี่ย ยศเพชรอยู่บนนี้ กูจะรูปคมยศเพชรซะหน่อย เดี๋ยวเราคา98มารูปคมเขา ดูซิว่า DSR กับคา98ใครจะแรงกว่ากัน <laughs> รู้จักคมกริบแน่มึง อยู่ไหนวะ
Be advised, enemy is taking a secure point.
ไม่ตายด้วย
Be advised, enemy is taking a secure point. Be advised, enemy is taking a secure point.
ยิงไม่โดนเว้ยสโคปค้า98มันแค่คูณ3เอง เราไประยะประชิดดีกว่า ยิงไม่โดนยิงไม่โดนกูรับไม่ได้ ยิงไม่โดนกูรับไม่ได้ ยิงตูดแม่งเลย ยิงแม่งเลยฮะ มึงเจอเหยี่ยวทะเลทรายสักหน่อยเป็นไงฮะรูปคมสักนิดนึง ขอรูปคมแบบงามๆหน่อยเอ้ยแม่เย็ดไม่ได้รูปเลย <laughs> ไม่ได้สักคมเดียว UAV มาหน่อยแล้วกันโดน เฮ้ยใครเรียก missile หลบสิครับรออะไรล่ะ อยู่ทำส้นตีนเลยอะ ดังเอื้อมาเลยแหมเสียงอย่างดัง ขอคมงามๆหน่อยพี่ มาเราเล่นดีๆ ผมเริ่มเปลี่ยนปืนรองของไอ้เนี่ยของปืนไอ้นี่มันเอาไว้สำหรับกำจัดพวกไอ้นี่นะพวก missile พวก UAV อะไรพวกนี้นะ ก็ลืมเปลี่ยนไปเลย แม่งเอ้ยไอเชี่ยพวกเคียนี่ชอบเล่น DMR ยังวะ DSR ดิ ไม่ใช่ DMR DSR นับสไนโค้ดใน PB อ่ะแต่เกมนี้เป็นสไนฟรีอ่ะ ขอคมงามๆหน่อยพี่ ขอคมงามๆหน่อยพี่ฮะ กูถือรอแล้ว อ๋อไม่ได้มาหากู <laughs> ถ้ามันมาหาเราเรายิงสกัดได้ ขอคมหน่อยพี่ขอคมหน่อย ขอคมหน่อยขอยิงคมหน่อยฮะขอรูปหน่อยสัก ขอรูปคมหน่อยฮะพอดีว่ารุ่นน้องอยากรูปคม นอนทำไมพี่นอนทำไมพี่
Enemy is taking a secure point.
แหมพอดีว่ารูปคมแรงไปหน่อยนะคมบาดมือโทษที <laughs> แหม รูปคมแรงไปนิดนึงนะครับ โดนคมบาดมือเขาให้ นี่ไงรูปคมรูปคม รูปคม รูปไปอีกคมหนึ่งรูปไปอีกคมหนึ่งขอรูปไปอีก มีอีกคมไหมวะ หรือว่าหมดแล้วหมดแค่นี้ หมดแค่นี้เหรอ โอ้ยแม่งลูกซองกอกหัวกูเลย <laughs> โอ้โห อุตส่าห์รูปคมมันๆเฮ้ยนี่ไงตัวช่วย เดี๋ยวเอามาตั้งไว้แถวแถวไหนดิ กด7 7 7กูอยู่ไหน7ยับอะ โอเค ตั้งเอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับอันนี้ไม่เป็นป้อมเอาไว้สกัดพวกไอ้นี่นะพวก UAV พวกอะไรไม่มีทรงมิสไซล์อะไรพวกนี้นะครับมันเอาไว้สำหรับสกัด เอาอยู่ไหนวะ เฮ้ยรุ่นพี่ อยู่ไหนครับยศดอกอะยศดาวอะ ยศเพชรอะยศเพชรอะอยู่ไหนกูหาเพชรไม่เจอ นิดเดียวจริงๆ เราเจอ K2 รูปได้ไงเนี่ยฮะ
Enemy is taking a secure point.
สงสัยว่าคมแรงไปหน่อยโดนรูปกลับ <laughs> โอ้โห สงสัยคมแรงไปหน่อยนึงนะ K2 อีกแล้วแม่งเอ้ยโดน K2 อีกแล้ว ปืนอะไรไม่โดนโดน K2 โอ้โห K2 ตลอด เรามีตัวกำจัดแทนอยู่ ใครเอ้ยกูนี่เองก็ว่าอยู่ใคร โอ้โห ปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยวเลือดเด้งขอ regen เลือดก่อนโอเค regen เลือด อ๋อไม่น่าแหละครับแม่งพังไปแล้วนี่เอง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอาไม่มีใครเลย มันไปไหนวะ อยู่ไหนกันครับพี่ขอรูปคมหน่อยรุ่นน้องอยากรูปคมอยากรูปคมอยากรูปคม อยากรูปคมจังเลยยศเพชรหายไปไหนวะเพชรกันหยัดหรือเปล่าอยากรู้จัง หนีเก่งจริงๆเลยเพชรกันหยัดเนี่ย เพชรกันหยัดเจอเพชรกันหยัดเพชรกันหยัด แม่งเอ้ยกระสุนหมด อย่าขึ้นบันไดนะครับเกมนี้อย่าขึ้นบันไดเกมนี้ ต้องขึ้นแบบทางอย่างนี้ ยศดาวแล้วเพชรกันหยัดเพชรกันหยัดหรือเปล่าพวกมึงเอากระสุนหมด กระสุนหมดปืนจ๋า ปืนนี้ก็ได้ จอจอ <laughs> ยิงแม่งจอจอเนี่ยแหละ K2 K2 กูก็เอา โอ้ K2 โคตรนิ่งเลย กูว่าอยู่ทำไมมันยิงเราแรงจังยิงเราโดนง่ายจริงๆ K2 อย่างนิ่งเลย มารุ่นพี่ขอรูปคมหน่อยครับ คมขอคมแบบคมกริบๆเลยนะ คมไม่พอขอไม่รูปไอ้เวนนั้นมันยิง K2 ยังไงยิงไม่โดนแล้ววะ K2 ออกจะนิ่งยิงไม่โดนได้ยังไงฮะ เฮ้ย เฮ้ย ใครแวบแวบ ยศเพชรกันหยัดเพชรกันหยัดขอเพชรกันหยัดสักทีนึงเถอะรูปคม รูปคมรูปคมขอรูปคมหน่อยฮะ นอนทำอะไรนอนทำอะไรคมงามงาม ขอคมงามงามขอคมงามงามขอรูป ขอรูปคมรูปคม ขอรูปคมขอคารัมบิดหน่อยคารัมบิดสักตัวนึงคารัมบิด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  <laughs> ขอเหลาหน่อยขอเหลาหน่อยอะรูปพี่ฮะขอรูปคมคมคม รูปคมแรงไปหน่อยโทษทีคมพี่คมเกิน <laughs> โอ้โห ขอรูปคมงามๆหน่อย เมื่อกี้เห็นใครแวบๆเห็นใครแวบๆไม่รู้ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์มันต้องใช้ไอ้นี่นะครับ เครื่องยิง missile นะครับเมื่อกี้เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะยิงมันไม่ตายนะ แหม รุ่นพี่ขอลูกคมหน่อยนอนอยู่ได้นอนอยู่ได้นะมึง เก่งจังเลยนอน เฮ้ยกูโดนกระสุนอยู่เอ้ยแม่งเอ้ย เอาแพ้โถเอ้ย เล่นขนาดนี้นี่กูยังแพ้อีกเหรอเนี่ย ฮะ28 คิวโหนี่คือยศขีดนะครับ28 คิว จำเอาไว้ยศขีด เพชรกันหยัดกูหายไปเลย หาย กระดานสถิติ1 ถึง 3เลยโอ้โห อันนี้ก็ Battle Pass นะ นี่ก็ปืนฟรีใน Battle Pass นะครับก็รอไป โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมต่อไปเลยนะครับเรา2ขีดแล้วโอ้โห2ขีดไปมาก คิดเวล up เวล3 <laughs> เหมือนลองเวลไม่ถึง3ดิ โอเค เราไม่รู้ว่าจะได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวนี่นะครับไอ้พวกนี้คือได้ฟรีๆนะทุกครั้งที่เวล up นะครับแบบนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อกล่อง เอายามาแล้วกันอันนี้คือยา เอาไว้ฉุกเฉินนะ โอเคเรามา เปลี่ยนจากแฟลชเป็นยาดีกว่า แบบนี้นะ นี่ เอาไม่ทันแล้วได้ห้องมาแล้วเหรอ ไหนดูซิมีใครให้เรารูปคมมั่งอูยศดาวไหวปะเนี่ย2ดาวไอสัตว์1ดาว2ดาว3เพชร แค่ยศเพชรก็เหนื่อยเลยนะ นี่3เพชรเลยนะ1ดาว2ดาวได้รูปคมสักดาวหนึ่งก็คุ้มแล้วเว้ย <laughs> เอา1ดาว2ดาวอยู่ฝั่งเราเหรอ อ๋อฝั่งนู้นมี1ดาวกับ1ยศ1เพชรโอเค1คมก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับเรานะครับวันนี้เราจะได้สักกี่คมเดี๋ยวเรามาดูกัน ไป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  go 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 <laughs> ขอรูปคมหน่อยฮะรุ่นคลีกได้ข่าวว่ารูปคมได้ข่าวว่าคมเนี่ยขอรูปหน่อยสักคมหนึ่งแล้วกัน
Be advised, new secure point activated.
อยู่ไหนวะ แม่งเอ้ยนิดเดียวจะได้รูปคมยศดาวแล้วโอ้โถเอ้ยนิดเดียวจริงๆปืนเรายิงช้าไปหน่อยนึงนะ นี่ขนาดคิดยิงอัตราการลั่น 100% นะอัตราการลั่น100นะ ยศขีดเอสเคกูโดนขีด โอ้โห ขีดกูนี่แหละฮะไม่ได้ขีดใคร <laughs> เราเอาไซลิงมาไม่ทันนะเราไม่สามารถปั๊มไซลิงได้ แต่ยศขีดแม่ง แน่นมากเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ผมลืมซ่อมปืนแน่เลยปืนแม่งเลยกาก เกมนี้ต้องซ่อมปืนด้วยเหมือน Point Blank เลยนะ ไม่ซ่อมปืนแล้วปืนแม่งจะกากลง นี่ขนาดกระสุนเจาะเกราะเนี่ยรู้สึกว่าปืนมันกากลงไปมาก เรียบร้อยครับยศดาว3ดาวก็โดนรูปคมเอาไม่ใช่ดาวนี่หว่าเมื่อกี้ยศอะไรวะ1ดาวเหรอ1เพชรเหรอน่าจะ1เพชร เห็นเป็นฟ้าๆเหมือนกันน่าจะ1เพชรนั่นแหละไม่ได้3เพชร ปืนกูพังแล้วแหละไอ้สัส <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไม่ทัน เวลาเราตายเราต้องกด C นะเพื่อเปลี่ยนปืน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปืน AK-12 แล้ว รู้สึกว่าจะรูปคมแรงไม่หน่อย เอาโหลดเอาหนึ่งมาเอา AK มา ดูเหมือนว่าเราจะโดนเขาลูบคมคืนแล้ว เราไม่ได้เป็นคนไปลูบเขาละ ขอรูปคมคืนบ้างเถอะ ขอสักคมเถอะพี่ พอดีว่าอยากรูปคมอะฮะ ขอคมยศเพชรหน่อยฮะอยากได้คมยศเพชร ยศบ้างก็เอาบ้างก็เอา เพชรก็เอา เอาแม่งหมดอะยศไหนกูก็เอาหมดอะ ยศดาวยศดาวยศดาวก็แตก โอ้โห เยอะจังวะ โอ้แล้วทีมเราหายไปเกลี้ยงเลยนะ ขอ เราแค่จัดคมงามๆสักคมหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เราแค่เปลี่ยนปืนมาเล่น AK แค่นั้นแหละเราก็ได้รูปคมเขาเหมือนเดิมแล้ว นี่ AK ความนิ่งขนาดนี้แหละ ไอ้เชี่ยนี่เกะกะยิบหาย มึงเป็นยศบ้างยังไงว่าเกะกะยิบหาย เกะกะลายกูนะมึงนะ เฮ้ยรถไฟ ไปส่งป้ายหน้าเร็วๆ ไม่ไปวะ อ๋อ กูรู้แล้วทำไมไม่ไป ขอคมงามๆหน่อยละกัน เหมือนเห็นใครแวบๆไม่เห็นใครแวบๆเมื่อกี้เนี่ย ลูกซอง เออไม่ใช่ลูกซอง คิดว่าเล่นลูกไป ลูกซองนี่มันเรานี่หว่า อันนี้ลูกซองนะครับ นอนกันใหญ่เลยพวกนี้ ไปนอนวัดพื้นทำไมล่ะเฮ้ย ไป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  let's go มา ตำนานรูปคมมาแล้ว รูปคมยศเพชรไปหนึ่งทีครับ ไอห่ายศขีดนี่มันเก่งจังวะ สุดยอดจริงๆไอ้ขีด ฮะ นี่มึง ขีดเหมือนกูจริงไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันยกเลิกยังไงกด L ใช่ปะไม่ใช่ อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้แหละ เพราะ airstrike หรืออะไรก็ตามแต่มันมาจากทางเราหมดเลยนะ รูปผม โอ้ยแม่เย็ดอะไรลงหัวกูวะ airstrike โอ้โห ไม่ใช่ missile นะแต่เป็น airstrike เลยนะแม่งปูพรมใส่เราเลย กลัวกูไม่ตายหรือยังไง กด G นะเพื่อจะขว้างระเบิดแบบนี้นี่ สอนเอาไว้ก่อนเลยเผื่อใครยังไม่รู้นะเกมนี้มันไม่มีสอนนะว่ากดปุ่มอะไรเป็นไร กูจะได้คมยศดาวอีกแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นให้กูสักหน่อยก็ไม่ได้วะ โอ้ยได้ assist คมยศดาวไม่เอาสิเราอยากรูปเราอยากเป็นคนรูปคมมันเองขอรูปคมยศดาวหน่อยเถิด ขอแค่หนึ่งคมอ่ะ ขอแค่ไม่ได้ขอแค่นั้นแหละหนึ่งคมอ่ะแบบคมกริบเลยอ่ะแบบ คมคมเลยอ่ะ ขอหนึ่งคมกับยศดาวหน่อยเถิดกูได้ทุกยศแล้วยกเว้นยศดาวเนี่ย เรียบร้อยยศอะไรวะยศดาว ได้แล้วเว้ยหนึ่งดาว ได้คมหนึ่งดาวแล้วเว้ย โดนสวนด้วยสไนไอสัตว์โอ้โหยศบ้างเอ้ยยศเพชร โอ้โห ขอคมงามๆหน่อยเธอ สักคมหนึ่งอ่ะ ขอรูปคมหน่อยมา มึงจะเหนื่อยอะไรนักหนาวะมึงเป็นทหารยังไงเหนื่อยจัง <laughs> เออ เรียบร้อยครับฝั่งเราชนะ ถึงจะชนะก็เถอะแต่เราได้คมทุกคมแล้วนะ ได้คมทุกยศแล้วนะ <laughs> โอ้โหแต่อันดับได้เกือบโลเนี่ย เรามี2ดาวนะครับ3ดาวเอ้ย2ดาวยศ1ขีดนี่ทำไมวะได้ที่2วะ1ดาวทำไมแพ้ขีดวะ <laughs> โอเค เวล7เรียบร้อยนะเวลเกมนี้ไม่ยากเลื่อนง่ายนะครับนิดเดียว เรายิงส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงอกนะ ส่วนใหญ่นะอัตราการยิงส่วนใหญ่คือช่วงอก มันดูอัตราส่วนของแต่ละกระบอกแต่ละอย่างได้นะ โอเคมาหลังจากจบเกมแล้วเราก็มีไอ้นี่มาให้เนี่ย ไหนดูซิมีอีกไหม เนี่ยทุกครั้งที่เวลอัพไอของพวกนี้นี่มันเป็นของฟรีนะครับจาก DLC นะครับ เนี่ยยกเว้นกล่องนะกล่องไม่เกี่ยวกล่องนี่คือกล่องเวลอัพ ไหนดูดิเฮ้ยได้ปืนถาวร อันนี้คือปืนถาวรนะ โอ้ มาเล่นกันนะครับก็ปืนถาวรหาไม่ยากนะหาง่ายกว่าที่คุณผู้ชมคิดอีกอันนี้คือเราเลือกก่อนจะเอาอะไรถาวรเราได้ทุกอย่างเลยนะครับถาวรในกล่องนี้แต่เป็นเพียงแค่1ชิ้นเท่านั้นนะ1ชิ้นนะเผลอๆอาจจะเป็นสุ่ม อันนี้แบบสุ่มหรือแบบเลือกเองผมว่าน่าจะเป็นสุ่มเดาเอาไหนดูดิเกลือสุดคืออะไร เกลือสุดคือของพวกนี้ อยากเกลือเลยดีกว่า Let's go สุ่มมาอะไร มีแล้วเนี่ย ของมีแล้วเราสามารถขายแดกได้ด้วยนะ นี่คือของที่มีแล้วนะครับ หรือจะเอารวม อ่ะปล่อยไปแล้วกัน ในร้านค้านี่ รีแพร์ไป โอเคหลังจากรีแพร์แล้ว ซ่อมทุกกระบอก ซ่อมทั้งหมด 300 กว่าบาท นี่นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะเกมนี้ ใครที่เห็นแล้วรู้สึกสนใจอยากจะเล่นก็ไปหาโหลดได้นะครับใน Steam นะครับ เขียนไปเลยว่า Ironsight นะครับ โอเค หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย